สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นกล้าอายุ 9 วันแล้วนะคะ วันนี้ดูน้ำในถาดก็คือเขาเหือดแห้งมากเลยนะคะ นี่ตัวนี้เป็นเมล็ดกรีนโอ๊กนะคะ เป็นเมล็ดเคลือบนะคะ ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ <laughs> ตาม ความจริงตามยถากรรมนะคะ อันนี้น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวโบก็จะ เติมปุ๋ยให้เขาอีกนะคะ ตัวนี้เป็น ฟินเลนะคะ เนี่ยใบที่3เขาเริ่มออกมาแล้วนะคะ ใบที่3ที่4เลย สำหรับวันนี้วันที่9แล้วนะคะ ก็ ลักษณะตุมุติมิเล็กๆน่ารักนะคะ ต้นกล้าของเขา ก็มีช่วงเกิดบ้างไม่ช่วงไม่เกิดบ้างนะคะอันนี้ตัวนี้ก็น้ำลดเหมือนกันที่เห็นขาวๆนี่คือดินทราย ลมแรงมากๆเลยทั้งบ้านผู้ชมแรงหรือเปล่านะคะคอมเมนต์มา เล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นมินิคอร์สนะคะ ก็มีลักษณะใบเปื่อย นิดนึงนะคะรอบนี้อาจจะดูแลเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาก็เลยมีลักษณะที่จะใบเปื่อยแบบนี้ใบดำๆแต่อันนี้ไม่ใช่โรคไม่ใช่อะไรนะคะเป็นที่เราดูแลเขาเนี่ยแหละค่ะ ใบเขา อาจจะจุ่มน้ำมากไปแล้วก็สลับกับแดดเดี๋ยวก็จุ่มน้ำเดี๋ยวก็สลับแดดนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคอร์ส นี่ตัวนี้เกิดสวยเลยนะคะ ไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ก็มีแต่ก็ไม่ค่อยเป็นมากเหมือนเพื่อนๆเนี่ย ก็จะได้เอาพวกนี้แหละไปเสียบแทนนะคะ พวกที่ไม่เกิด เพราะว่าแถบนี้โบก็คือเพาะเผื่อเลยนะคะแถบนี้เพาะเผื่อทั้งหมดเลยนี่ก็เพาะเผื่อที่เขาไม่เกิดนะคะ ถ้าใครอยากได้ ผลผลิตที่ครบถ้วนนะเต็มกล่องทุกกล่องนะคะต้องเพาะเผื่อเขาไว้ด้วยนะคะเผื่อเขาไม่เกิดแบบนี้นี่แหละนะคะ อันนี้คุณผู้ชมจะเอาลงกล่องปลูกหรือกล่องอนุบาลเลยก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่รอ14วันก็คือ เราไม่ต้องรอให้ถึง14วันก็ได้นะคะเขาสามารถรับปุ๋ยได้ตั้งแต่อายุ7วันนะคะนั่นก็หมายความว่าเขาสามารถลงกล่องปลูกหรือกล่องอนุบาลได้ตั้งแต่7วันขึ้นไปเลยนะคะ อันนี้โบเอาไว้ในถาดเพาะเพราะว่า กล่องโบยังไม่ว่างนะคะโบก็เลย ไม่ได้เอาขึ้นกล่อง อนุบาลนะคะกล่องยังไม่ว่างสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งปลูกนะคะ อายุ 7 วันเอาขึ้น กล่องปลูกได้เลยนะคะ ยิ่งเราแยกเขาไวก็ยิ่งดีนะคะ รากเขาจะยาวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโบได้ลองแล้วว่าถ้าตั้งแต่ 7-8 วันนี้เอาขึ้นกล่องอนุบาลหรือว่ากล่องปลูก เขาจะมีรากที่ยาวมากๆเลยนะคะ ปกติรากที่อยู่ในถาดเขาก็จะยาวประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ประมาณ10 เซนติเมตร10 11 เซนติเมตรนะคะ ถ้าเราเพาะเขาในถาดแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราเอาลงกล่องเป็นพวกแบบกล่องกุ้งหรือกล่องปลาอย่างเงี้ยเขาก็จะรากยาวมากๆเลยนะคะ ประมาณ17-18 เซนเลยนะคะสำหรับอายุที่เท่าๆกันนะคะถ้าช่วงประมาณ 14 วันนี้รากเขาจะยาวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแล้วเขาก็จะหาอาหารแล้ว ได้ง่ายนะคะ หาอาหารกินอาหารได้ดีนะคะ รับปุ๋ยได้ดีนะคะ อันนี้ถ้าเราไม่ กล่องไม่ว่างเราก็เอาไว้ในถาดแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นๆอยู่นะคะ ประเทศไทยเราอากาศเย็นอยู่ แต่ว่า ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือว่าภาคอีสานของเราก็อากาศเย็นสดชื่นดีนะคะ ทาง คุณผู้ชมทางภาคอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกนะคะ ลมแรงหรือว่าฝนตกหรือว่าร้อน <laughs> ทักทายกันได้นะคะ อันนี้อยู่ที่อำเภอเขมราฐนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ อุณหภูมิอยู่ที่ 10ถ้าตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ เป็นต้นไปเนี่ยจะประมาณ 16 ถึง 14 องศานะคะ ก็คือเย็นมากๆเลย 3-4 วันมานี้นะคะ แต่ว่าตอนกลางวันก็ประมาณ 24 องศานะคะ 24 ถึง 26 องศา ก็ กำลังเย็นดีนะคะ แต่ว่า ปัญหาและอุปสรรคตอนนี้ก็คือลมมากๆเลยนะคะ ถึงว่ามีฝุ่นมีอะไรมาเกาะกับ ฟองน้ำของเรานะคะ โอเคพูดมากแล้วนะคะ เราจะมาเติมปุ๋ยให้เขา อันนี้โบก็ได้เติมปุ๋ยนะคะ ตัวนี้เป็น เหยือก 1.5 นะคะ 1.5 หรือว่า 1 ลิตรครึ่งนะคะ โบก็ได้ผสม ปุ๋ยให้เขานะคะ อยู่ที่5 ซีซีนะคะ โบใส่5 ซีซีเลย ปุ๋ย B 5 ซีซี แล้วก็ปุ๋ย A 5 ซีซี ให้เขาในเหยือกนี้เลยนะคะ เนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในถาดนี้เราเติมไป เขาใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่นะคะ เราต้องตวงก่อนถึงจะเติมลงไปในนี้นะคะ หรือคุณผู้ชมใช้เหยือกเป็น2 ลิตร ก็เติม6 ซีซีนะคะ ปุ๋ย A 6 ซีซี ปุ๋ย B 6 ซีซีนะคะ ถ้าเป็นเหยือก2 ลิตรนะคะ แล้วเราก็มาเติม ลงเลย อันนี้นะเขาน่าจะแห้งจากสภาพอากาศนะคะ นี่ก็เติมลงไปเลย ให้เขาลอยอยู่ตลอดนะคะ เขาจะได้ รากเขาจะได้ไม่ตัน รากเขาจะออกยาวๆไปเลย ยิ่งน้ำลึกเท่าไหร่เขายิ่งรากยาวนะคะ ก็เริ่มมี 3 ใบ 4 ใบขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งครั้ง นี่ กรีนโอ๊กเมล็ดเคลือบนะคะ ตัวนี้เป็นฟินเลย์ ตัวนี้เป็น มินิคอร์ส ตัวนี้เป็น กรีนคอร์สหรือว่าบิ๊กคอร์สนะคะ เรียกได้ทั้งหมดเลย เมื่อกี้ <laughs> หลงเอามือไปปิดไมค์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เสียงอูอีอีก โอเคสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ